ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ Naked Bike ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ให้ฟีลลิ่งดุดันสปอร์ตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งในรุ่นที่หลายคนต้องพูดถึงก็คือ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Benelli ก็ได้อัปเดตรุ่นนี้ให้มีความลงตัวมากขึ้น ทั้งดีไซน์ที่เฉียบคมกว่าเดิมฟีลลิ่งการขับที่มั่นใจขึ้นรวมถึงการปรับปรุงด้านความประหยัดและความทนทาน เหมาะมากสำหรับสายวัยรุ่นสายถนนเมือง หรือคนที่อยากได้รถที่มีภาพลักษณ์หล่อ ดุและโดดเด่นในงบที่เอื้อมถึงง่ายโดยเฉพาะใครที่ชอบสไตล์อิตาลีต้องบอกเลยว่า Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S สองพันยี่สิบหก จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เมื่อแรกเห็นดีไซน์ของ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากตัวรถมีเส้นสายที่แข็งแรงไฟหน้าแบบสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกรุกเร้า คล้ายกับ Naked Bike ตัวใหญ่ของค่าย Benelli เองการจัดวางไฟหน้าแบบ multi-layer ช่วยให้รถดูทันสมัยขึ้น และเมื่อติดเครื่องยนต์ในตอนกลางคืน แสงไฟที่คมกริบยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเส้นทางที่มืดทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิม นอกจากนี้แฟริงด้านข้างยังถูกออกแบบให้ดูปราดเปรียว รับกับถังน้ำมันทรงกล้ามที่ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกว่ารถมีมิติที่เต็ม ดูเป็นรถขนาด สองร้อย ซีซี มากกว่าคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จริงๆ เฟรมรถแบบโครงถัก Trellis Frame เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะในรถระดับราคาใกล้เคียงกัน น้อยรุ่นมากที่จะได้เฟรมแนวสปอร์ตแบบนี้ มันช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวรถ ทำให้ผู้ขับควบคุมทิศทางได้ง่ายและมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะตอนเข้าโค้งหากใครเป็นสายซิ่งหรือชอบความมั่นใจในการเข้าโค้งสูงๆนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นบางรุ่นในคลาสเดียวกัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมกับโช้คหัวกลับ Upside Down ขนาดใหญ่ซึ่งนับว่าเป็นจุดขายเด่นอีกอย่างหนึ่ง เพราะรถในตลาดคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนใหญ่ยังเป็น telescopic ธรรมดาโช้ค Upside Down ของ Benelli ให้ความนุ่มแบบสปอร์ต คือไม่ได้นิ่มจนยวบแต่แน่นแบบมั่นคงโดยเฉพาะเวลาขับผ่านพื้นถนนที่ไม่เรียบ ผู้ขับจะรู้สึกถึงความมั่นคงและการตอบสนองที่ดีมาก ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ปรับ preload ได้ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับความแข็งได้ตามสไตล์การขี่ ไม่ว่าจะสายซิ่งสายสบายหรือสายเดินทางไกลก็รองรับได้ทั้งหมด เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ จังหวะสูบเดียวให้แรงม้าที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองแต่สิ่งที่หลายคนชอบคือเสียงเครื่องของ Benelli ที่ให้ฟีลลิ่งดุดันกว่าแบรนด์อื่น เสียงตอบสนองคันเร่งที่หนักแน่น ช่วยสร้างอารมณ์สปอร์ตได้ดีมาก แม้ไม่ได้แรงแบบรุ่น สองร้อย ซีซี แต่การทดเกียร์ที่ดีทำให้รถตอบสนองได้ไวกว่าเดิม โดยเฉพาะในรอบต้นถึงกลางการเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ง่ายและไม่อึดอัดสำหรับการใช้งานบนถนนเมือง หรือการเบียดการจราจรแบบหนักๆก็ตอบโจทย์มากแต่ถ้าต้องการความเร็วปลายสูงมากๆอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่แนวของรุ่นนี้นัก เพราะ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S เน้นแรงต้นกลางเน้นความสนุกในการขับมากกว่าแรงปลายยาวๆ ระบบเบรกของ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S สองพันยี่สิบหก ให้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมคาลิเปอร์ขนาดใหญ่พอเหมาะ การเบรกตอบสนองค่อนข้างดีทำให้ผู้ขับมั่นใจเวลาเจอสถานการณ์คับขัน โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องเบรกบ่อยๆ บางตลาดอาจมี เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นแต่แม้ในรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส การ setting ก็ยังทำได้ดีในระดับหนึ่ง เบรกมีความคมชัดไม่ย้วยและสามารถควบคุมแรงเบรกได้อย่างแม่นยำ ตำแหน่งการนั่งของ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ออกแบบให้เป็น street sport คือไม่ก้มมากเกินไปจนปวดหลังและไม่ตั้งเกินไปเหมือนรถแนวคอมมิวเตอร์ทั่วไป ถ้าขี่ในเมืองนานๆ ผู้ขับจะยังรู้สึกสบายไม่เมื่อยข้อมือมากนักเบาะทั้งหน้าและหลังออกแบบให้กว้างกำลังดีทำให้เวลาบรรทุกผู้ซ้อนหรือขี่ไกลๆผู้ขับและผู้ซ้อนยังคงรู้สึกโอเคอยู่ จุดเด่นคือความรู้สึก ตัวใหญ่ เวลาอยู่บนรถทำให้ผู้ขี่ดูโดดเด่นบนถนนและให้ความมั่นใจมากขึ้น เช่นเดียวกับรถ Benelli ในหลายๆ รุ่น ด้านมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนเหมาะกับการใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืน มีข้อมูลครบเช่นระดับน้ำมันความเร็วรอบเครื่องนาฬิกาและทริปทำให้ใช้งานได้สะดวกและทันสมัย รวมถึงการจัดวางสวิตช์ควบคุมต่างๆบนแฮนด์ก็ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนแต่ยังให้ความรู้สึกแน่นแบบสปอร์ตมากกว่ารอเรือถอถุง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ทั่วไป ประเด็นที่ผู้ใช้งานหลายคนชมคือความทนทาน เครื่องยนต์ของ Benelli รุ่นปีใหม่ปีใหม่มีการปรับปรุงเรื่องความร้อนและความเสถียรทำให้การใช้งานหนักหรือใช้ในเมืองที่รถติดๆก็ยังโอเคไม่ค่อยเจอปัญหาความร้อนสะสมแบบในรุ่นก่อนๆ ถ้าดูแลรักษาตามระยะเช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปรับโซ่และทำความสะอาดระบบกรองอากาศอยู่สม่ำเสมอ รถจะตอบสนองได้ดีและทนในระยะยาว ด้านความคุ้มค่าต้องบอกว่า Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถที่คุ้มที่สุดในคลาส เพราะฟีเจอร์หลายอย่างที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นโช้คหัวกลับเฟรมถักดีไซน์สปอร์ตมาตรวัดดิจิทัลและภาพลักษณ์ที่ดูแพงกว่าราคาจริง ทำให้หลายคนเลือกใช้รุ่นนี้เป็นรถคู่ใจสำหรับขี่ไปเรียน ขี่ไปทำงาน หรือขี่เล่นในวันหยุดใครที่อยากได้รถที่สวยดูดูแพงแต่ไม่อยากจ่ายแพงแบบรถญี่ปุ่น ก็ต้องบอกเลยว่า Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เป็นคำตอบที่ดีมาก ขี่ในเมือง Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ทำได้ดีเยี่ยมการควบคุมง่ายแฮนด์ไม่กว้างเกินไปทำให้ลอดการจราจรติดๆได้ดีน้ำหนักตัวรถกำลังดีไม่หนักแบบ สามร้อย ซีซี แต่ก็ไม่เบาเกินไปจนรู้สึกเล่นมาก ความมั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือเวลาขี่เร็วๆก็ทำได้ดีเพราะเฟรมกับระบบกันสะเทือนเซ็ตมาแน่นพอสมควร ใครที่ชอบ feeling สปอร์ตขี่สนุก รถนี้ตอบโจทย์มาก สำหรับสายออกทริปหรือเดินทางไกล ระดับความสบายอาจจะไม่ได้เท่ารถทัวริงหรือสกูตเตอร์ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้ไม่มีอาการสั่นกวนใจมาก และยังสามารถทำความเร็วคงที่ได้ดี ถังน้ำมันขนาดกำลังดีช่วยให้วิ่งไกลได้โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ส่วนอัตราประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของคลาสนี้ ไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้กินมากจนเกินไปเหมาะกับคนที่อยากได้รถสวยขี่สนุกแต่ยังประหยัดพอประมาณ โดยรวมแล้ว Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส สองพันยี่สิบหก คือรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการ Naked Bike ดีไซน์ดุ สปอร์ตเท่มีเอกลักษณ์ฟีเจอร์แน่นกว่าคู่แข่งราคาคุ้มค่าและให้ฟีลลิ่งการขี่แบบเน็กเก็ตแท้ๆ ถ้าคุณอยากได้รถที่ขี่แล้วดูเท่ ขี่แล้วรู้สึกมั่นใจและสามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและขี่เล่นในวันหยุด Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะสายแต่งที่อยากได้รถที่แต่งง่าย แต่งแล้วขึ้นรูปสวยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก เป็นรถที่เหมาะทั้งผู้เริ่มต้นและคนที่อยากเปลี่ยนจากสกูตเตอร์มาเป็นเกียร์ธรรมดาที่ฟีลลิ่งดีกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะใช้มันขี่ไปเรียนขี่ไปทำงานหรือขี่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ Benelli หนึ่งร้อยห้าสิบ S จะทำให้คุณรู้สึกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือความสนุกความเท่และตัวตนของคุณบนท้องถนนอย่างแท้จริง